สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ตัวกล่องอุปกรณ์ของเรานะครับ เป็นกล่องอุปกรณ์ Carplay Unlock Touch นะครับสำหรับรถที่มี Apple Carplay ในรถอยู่แล้วนะครับ สามารถ Activate ขึ้นเป็น ระบบ Android ได้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาสำหรับ กล่องตัวนี้ติดตั้งในรถ Volvo XC40 นะครับ ตัวหน้าจอก็จะประมาณนี้เลย Activate เป็นของApple CarPlay เลยใช้ Android ได้เต็มรูปแบบเลยนะครับเวลาเราจะใช้งานก็คือ เสียบกล่องเข้าไปเลยกับตัวช่องที่เป็น ที่สำหรับไว้ใช้ Apple CarPlay นะครับสำหรับ Volvo ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เวลาเราจะเล่นเลยเราก็แค่ แชร์ Hotspot จากโทรศัพท์นะครับ หรือว่ามี Wi-Fi Pocket อยู่แล้วก็สะดวกเลยนะครับ ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi กับที่เราปล่อยออกไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยจากโทรศัพท์ ตรงนี้นะครับ เราก็กดแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับในกรณีนี้ผมก็ล็อกอินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็กลับไปเล่นใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map Google Map YouTube ฟังเพลงใช้เป็น Full Android ได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมก็ได้ นี่ก็จะเป็น หน้าตาของ Google Map ครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่น YouTube กันบ้างนะครับผม สามารถเพิ่มลดเสียงจากตัวรถได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับ มี Google Account แล้วก็สามารถล็อกอินแล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ